สบายดีพี่น้อง ตอนนี้แม่หมอนออกมาทางรถเด้อทางรถใหญ่ สิไปเบิ่งนางหล่า เท้าไอ้น้อยหายทานเฮือนแม่ลงสิไปเล่นเฮือนแม่ลงเด้อ นี่ โรงงานกระเบื้อง เส้นทางไปสวรรค์ เส้นทางไปสวรรค์ทางนี้ ทางนี้ไปเซโน มาเบิ่งร้านค้าเพิ่นขายหยัง ฮ้อนละบ่ซาลาเปาฮ้อนละบ่แม่หมอนสิซื้อซาลาเปากินพี่น้อง ฮ้อนยังซาลาเปานี่แม่ค้า ซื้อซาลาเปาพี่น้อง ก่อนเท่าได้ล่ะ
สองพันกีบ
สองพันกีบ
สามก้อนห้าพัน
อ่าสบายดีพี่น้องแน่
สบายดี
<laughs> แม่ค้าขายซาลาเปา <laughs> สาวเข็มหรือสาวหมวยนี่ก็บ่ฮู้ชื่อ
แล้วส่งแล้วส่ง
จักผู้ใด สมบ่เออสาวสม
เลย
<laughs>
ไม่ค่ะ
ก้อนสองพันสามก้อนห้าพันคือสามก้อนก็เศร้าบาทเลยพี่น้อง เอาให้ป้าหกอันนั่นล่ะ เอาสิบพันกีบ สิบพันกีบก็คือสี่สิบบาทเนาะ สิไปให้ สู่แม่ลงกิน <laughs> ซื้อซาลาเปาไปสู่แม่ลงกิน
อย่างละสามบอก
เออเอาก็ได้เอาฮะตัวขาวสาม แล้วก็เอาสีม่วงสาม
สีขาวสาม
อืม
สีม่วง
มันกินเบิ่งมันรสชาติมันแบบมันคือคือกันบ่ <laughs> จะคือเอาทงน้อยใช่ล่ะ
ใส่สองถุงเนาะ
ทงน้อยโพด
สีม่วงค่ะก็ได้อันหนึ่งเนาะเอาสามเนาะ
เออเอา ใส่ใส่คนละทงไปเลย
แม่ค้ามือใหม่เนาะ
ซื้อซาลาเปาไปกิน
ขายซาลาเปา
ไปสู่แม่ลงกิน ไปหลินน้ำเพิ่น อยู่เฮือนก็เซ็ง <laughs> ก็เลยออกมาหลินข้างนอกก่อนหน้าวะ อาร้านนี่อีกพี่น้อง ให้นางลาเพิ่นเพิ่นนางลาเพิ่นออกมา สั่งน้ำปั่น อยากกินน้ำปั่นอีแม่เพิ่นว่า ฮ้อนแดดเฮ็ดเวียกหยิบกระสอบถ่าน <laughs> นั่งจอกออยู่ เป็นได้ไดล่ะ
เออสวัสดีน้อง
เมื่อยบ่
มื้อนี้หัน มายิบทานซอยน้องได้ยิบกระสอบทานซอย
หยิบกระสอบถ่าน
เอวเท่าน้อยเท่าโตยพี่น้องเอ้ย
เมื่อยบ่
มาซื้อน้ำปั่นพี่น้อง
แม่ค้าสบายดีแน่
โอ้ยสบายดี <laughs> ขายน้ำปั้น
<laughs> สั่งน้ำยังแน่นี่
รสเผือก
รสเผือก
อืม
คือแหก
รสชาเขียว
ชาเขียว
อืมกับโกโก้
โกโก้
อืม
เออ
ฮะ
สามจอกวะ
เอา
โดย
สามจอก เอาโกโก้ให้ป้าอีกเด้อเอาจอกหนึ่งเด้อเป็นสี่จอก
โดยโดย
สี่จอกก็ซาวพันเด้อพี่น้องเด้อจอกหนึ่งห้าพันกีบ จอกละซาวบาท ซาวพันกีบ สี่จอกซาวพันกีบจอกละห้าพัน ก็เป็นเป็นแปดสิบบาท
บอกว่าแม่ มาส่งคืนกันนะจ้า
อันนี้กะบ่าวจ้อยพ่อจ้อย เป็นแฟนของ เตียงทองแม่เตียงทอง เออ เมียเพิ่นแหละขายน้ำปั่นน่ะอันนี้ผัวเพิ่นเด้อ แต่ห่านเพิ่น ห่านเพิ่น
ห้ามห้ามน้อย
<laughs> ห่านน้อยริมทาง ไปไปเฮือนไม่ลงบัดนี้ <laughs> แม่หมอนบ่ได้ซื้อขากล่องมาเด้อพี่น้อง จับเอา <laughs> เอามือจับเอาจับโทรศัพท์ ไปเฮือนไปเฮือนไม่ลง ซื้อซาลาเปาไปสู่เพิ่นกิน อยู่เฮือนก็เซ็งจักสิเฮ็ดอิหยังอุกใจหลาย บ่ฮู้ทางไปพี่น้องเอ้ยจักสิไปไส มื้อนี้แดดร้อนร้อนมื้อนี้นะ มาเฮือนเพิ่น มาฮอดนี่ คือเฮือนแม่ลง มาหาเพิ่นก่อนเพิ่นอยู่เฮือนบ่หรือบ่ โอ้ยได้กล้วยหลายขนาดเลย โอ้ยได้กล้วยหลายเพิ่นซื้อกล้วยมาหลายลูกสาวเพิ่นซื้อกล้วยมา เข้าไปเบิ่งกล้วยนำกันพี่น้อง เบิ่งกล้วย เพิ่นซื้อมาแต่บ้านแมวเพิ่นเด้อกล้วยนี่นะ บ่ได้ซื้อมาไกลเด้ซื้อมาไกลเด้ทางไป แขวงคำม่วนพุ่นล่ะท่าแขก นี่เด้ เพิ่นซื้อมาตุนไว้จั่งใดก็กุดจีนเด้ แต่บ่ได้เฮิงเด้เพิ่นขายคราวเดียวก็เบิดได้กล้วยขนาดนี้ เพิ่นซื้อมาบักหลายๆเลย นี่ เห็นบ่ เรียงสับหลาบงามงามกล้วย นี่ตัดแล้ว ตัดเป็นหวีเป็นหวี ตัดเป็นหวีใส่ เดี๋ยวเพิ่นล้างแช่น้ำมาเพิ่นก็มาแช่น้ำเกลือหยังคักแน่เพิ่นจะมาใส่ราง ใส่รางขายเป็นกิโล โลเจ็ดพันกีบเด้อเพิ่นขาย เจ็ดพันก็คือเศร้ากว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเงินบาท สองสาม
ไปดี
อันนี้คือลูกเขยแม่ลงเด้อบ่าวน้อย
โดย
มีแต่น้อยได้อเฮือนหลังนี้น้อย
มีแต่น้อยเฮียตัวนอไปตลาดก่อน
เมียก็น้อย ผัวก็น้อย ลูกแม่มอนก็น้อย ลูกแม่ร่องก็น้อย ลูกชายก็น้อย ลูกสาวก็น้อย
สบายดีพี่น้องต้มน้ำผัก
เฮ็ดหยังเฮ้ย
ต้มน้ำผักกาด ต้มน้ำผักกาดนี่เห็ดเห็ดน้ำผักนี่
เออ ใส่เออต้มน้ำผัก
เออ เออต้มน้ำผักไว้ใส่แจ่ว
เออ เห็ดน้ำผัก
อืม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 
อืม เต็งซื้ออันซาลาเปามาสู่โตกินนี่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 
โอ้ไฟไฟเห็ดซาลาเปา
เด้ นี่ ห่านนางหมวยเห็นไห้ม
โอ โอ้
ซื้อซาลาเปามาสู่โตกิน
โอ้เป็นตาแสบอะไรเนาะ
กินลองเบิ่งเคยแซ่บบ่ดูบ่
เออ
ไปแล้วบ้าน้อย โอ้นี่ลูกสาวเพิ่น ปิหนามาแน่ปิหนามาแน่
สบายดีจ้าสบายดี
<laughs> ไปตลาดกับผัวเพิ่น เพิ่นจะไปตลาดแล้วไปเจ้าสองผัวเมียไปแล้วไปตลาด <laughs> ปันเขาตลาดสองผัวเมียเพิ่นนางน้อยข้าวน้อยน้อยตัวน้อยพี่น้องลูกเขยก็น้อยลูกสาวก็น้อย <laughs> มาแล้ว <laughs> เพื่อสิได้ เพื่อสิได้พอแห้งเพื่อสิปั่นแล้วเนาะสี่จอกบ่ใส่ของแม่
นี่โกโก้
โกโก้ ขอบใจ
อืม เอาให้
นี่ ไปใหายสองบ่าวหันผู้ละจอก ไปเบิ่งทานน้ำกันพี่น้อง ยิบ จังซี่แหละ เปลี่ยนกระสอบ เปลี่ยนสอบดำมาเป็นสอบขาว หายแล้วก็ยิบ ยิบจังซี่แหละนี่ ได้หลายสอบเลยเพื่อสิแล้วทานนี่มันบ่แม่นพันสองร้อยเด้อมันพันหกร้อยสอบเด้อพี่น้องทานนี่นะ พันหกร้อยสอบ บ่ได้ง่ายเพื่อสิแล้ว ให้นางหลามาเป็นคนยิบ สอง น้องเพิ่นหันหายหายแล้วก็นางหลายิบ เฮ้ เป็นได้ไอ้บ่าวเมื่อยบ่ <laughs> บ่าวน้อยเพิ่นเมื่อยมันนั่งอยู่นี่ <laughs> ขี้ทานมุมเมาบ่กล้าเลี้ยวเบิ่งกล้อง <laughs> ไอ้บ่าวทางนั้นแห้งคักพุ่น สบายดีพี่น้องแน่
สวัสดีพี่น้อง
เออโอ้ย เห็นบ่
ฮ้อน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 
ฮ้อนบ่ นี่แหละทานนี่ นี่เด้ หายหมดแล้วนี่มันบ่ทันได้ยิบ ยังบ่ทันได้ยิบซุมนี้ยังบ่ได้ยิบ สิเอาไปเมืองจีน สิเอาขึ้นจีน จีนสิเอาไปจีนนั่นแหละไปเองเพราะว่า ลูกชายของแม่ลงชื่อเฒ่าคำหลาเพิ่นอยู่สวรรค์ เพิ่นกะ เขาก็บ่ฮู้เนาะเขาก็กินเปอร์เซ็นต์นำกันนั่นแหละ กินเปอร์เซ็นต์นำจีนว่าซั่นซะ แล้วทานมาอย่างนี้ก็ให้คนหายแล้วก็ ยิบ เนาะ ก็สิแล้ว แม่หมอนก็บ่มีหยังมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ ทิวทัศน์ เฮือนแม่ลงให้เบิ่ง ตั้งพี่มันบ่มีให้บ่อนสิเมียนแหล้วเนาะเดินบ้านมัน ก็แคบบ่มีบ่อนอะไรเด็กน้อยเล่น อันนี้ก็รถเพิ่นคือกัน คนใด ขอโทษขออภัยเด้อถ้ามันลายหูลายตาก็ได้ไปมอนจับเอาเด้อ จับถ่าย อันนี้คือเฮือนลูกชายเพิ่นที่ อยู่สวรรค์แหละ เฮือนเฒ่าคำหลา ปลูกเฮือนไว้นี้แต่มาพี่เพิ่นก็นอนเฮือนเพิ่น แต่อยู่สวรรค์เพิ่นก็อยู่กับเมียเพิ่นนี่แหละ ลูกชายแม่ลงดนๆดอกเพิ่นเข้ามาเทื่อนึง ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศเส้นทาง อันที่ว่าเลี้ยวเห็นหลังสีฟ้านั่นคือบอนนั่น พนักงานนั่นพวกเห็นงานนิคอนพักเด้อ บ้านพักเป็นบ้านพัก บ้านพักให้พนักงานอยู่นิคอน เช่าอยู่อันนั้นนะ นั่นแหละ บ้านพักแก้ว อิหยัง <laughs> แม่มอนก็ลืมแล้ว เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะ รีวิว ออกมาข้างนอกให้พี่ให้น้องเบิ่ง มาเล่นน้ำไม่ลง